วันนี้นะครับเราก็เตรียมหนูนะครับไปส่งให้กับตัวแทนจำหน่ายอีกแล้วครับเหมือนเดิมครับทุกอย่างพร้อมครับตู้เย็น1ใบนะฮะโอ่งนะครับเตานะครับ เหล็กนะครับอันนี้ก็เป็นเหล็กย่างแบบใหม่นะครับที่สามารถย่างให้หนู ตัวใหญ่ได้นะครับนี่ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มนะฮะน้ำจิ้มนี่ฮะ อันนี้เราก็ไปส่งใกล้ๆครับก็เลยไม่ได้คุมอะไรมากมายครับก็มัดเชือกไว้อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปส่งกันเลยดีกว่าครับผมครบเลยยังไงหมูยังไม่ได้หมักเลยลูกพี่เอ้ย
หนูก็ยังไม่ได้หมัก
ยังดิ
เอาละ ผม นี่มันหมูหันชัดๆ
XXL เด้
ลองเทียบกันดู อันนี้เทียบกับ L
นะครับยิ่งโลกโซเชียลทุกวันนี้โลกใบนี้มันแคบลงเยอะผมว่าการตลาดทุกวันนี้ มันเป็นเรื่องจำเป็นและก็เป็นเรื่องที่ง่ายมาก
บอกเลยว่าไม่กลัว ถ้าเรา ทำอะไรที่มันแปลกแหวกแนว คนเขาก็อยากจะลอง
เดี๋ยวต่อไปมาเจอเมนูหนูอบโอ่งคู่กับเบียร์เย็นๆสักกระป๋อง
โอเค ตอนนี้นะครับเราใกล้จะถึงนะครับที่ขายของลูกฟาร์มนั่นก็ติดถนนเส้นหลักนะครับ เส้นหนองเรือไป แก่งค้อนะครับ ก็จะเป็นร้านขายกาแฟครับเป็นกาแฟฮอตพอตนะฮะอยู่ข้างทาง ขายดีมากๆครับกาแฟร้านนี้นะฮะก็คือเขาไม่ต้องมาทำร้านอะไรแบบใหญ่โตนะครับแค่กางเต็นท์นะครับแล้วก็ เอากาแฟมาวางนะครับก็มีผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้โหสุดยอดครับนี่ฮะ มาถึงแล้วครับตรงนี้ก็
ทีมงาน
จะเป็นพื้นที่นะครับติดทางเลยครับนี่ ตอนนี้เรามาคุยเรื่องกาแฟก่อนครับเซอร์ไพรส์มากครับเนี่ย ร้านกาแฟลงทุนเยอะมากครับมีร่มมันเดียวครับแล้วก็ขายได้ครับผม
ร่มก็ไปขโมยเข้ามาครับ
โอ้ร่มขโมยเข้ามาครับนี่ครับ
ใช่ครับผม
นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าการขายกาแฟแบบไหนครับเนี่ย
โมก้าพอร์ตครับผม
Moka pot เนาะ
อินดี้สไตล์
อินดี้สไตล์ตอนนี้กำลังเป็นที่ฮือฮากันครับการขายกาแฟแบบนี้นะครับ ฮือฮามากเลยนะครับเพราะว่าไม่ต้องใช้เลยนะครับ มาไล่อุปกรณ์ในการทำกาแฟหน่อยครับมีอะไรบ้างครับ
อันนี้จะเป็น กาน้ำร้อนนะครับผมไว้ต้มน้ำร้อนให้อุณหภูมิมันอยู่ที่ 80 ถึง
ครับ
90 องศา
ครับผม
อันนี้เครื่องบดกาแฟครับผมหาซื้อง่ายๆ
ครับ ครับ
ไม่กี่บาท อันนี้จะเป็นเตาไฟฟ้าอันนี้จะเป็นเตาแก๊สกระป๋อง แล้วก็อันนี้ตัวโมก้าครับผม
ครับผม
หม้อต้มกาแฟสไตล์อิตาลี
อืม
ครับผมมีแค่นี้แล้วก็เราใช้กาแฟอย่างดี
ครับผม
ของ อาราบิก้าแท้100%ครับผม
โอ้ นี่ครับ ปกติเขาจะแอบไว้นะครับ เป็นถุงสีดำอันนี้ไม่แอบนะครับ
<laughs>
เปิดเผยเลยใช่ไหมครับเนี่ย
อัน นี้จะขายแล้วครับเนี่ย
จะขายแล้ว
ขายด้วยเลย
เปิดเผยแล้วครับ ตอนนี้นะครับ แต่ก่อนปิดเป็นถุงสีดำนะครับ ปกติเขาจะแบบกาแฟเขาตอนชงเขาจะใส่ถุงสีดำให้ดูฮะนี่ไม่ชงครับอันนี้แนะนำนะครับ มี3ตัวอะไรบ้างครับผม
ครับเริ่มจากตัวแรกนะครับ ตัวแรกจะเป็นของคั่วกลางอาราบิก้าแท้นะครับ ของเชียงรายของดอยช้างเรานี่เอง
ครับผม ครับผม
ดอยช้างที่เชียงราย ส่วนตัวนี้ครับจะเป็นของคั่วเข้ม
ครับผม
ของเชียงรายเหมือนกันครับผมจะมีรสชาติไม่ติดเปรี้ยว อันนี้สำหรับคอกาแฟดริปจะชอบมาก
ครับผม
อันนี้สุดท้ายสำหรับสายเข้มนะครับผม อันนี้เป็นกาแฟดำสำหรับเหมาะสำหรับกาแฟนมกาแฟดำสายเข้มใช่ครับผม
อืม อืมโอเคครับผมนี่ฮะ ดูสิครับ อันนี้ก็ลงงบกี่บาทครับ เปิดร้านได้นะครับ ประมาณกี่บาทครับเนี่ย
2,000ครับผม
2,000 บาท
2,000เท่านั้น
2,000 เปิดร้านได้เลย
เรามีอะไรเราก็ใช้ไปก่อน
โอเคครับ
ค่อยขยับขยาย
แล้วมี plan จะเปิดแฟรนไชส์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แฟรนไชส์ชื่ออะไรครับผม
เกือบเจ๊งครับผมเกือบเจ๊งเหมือนกันครับผม
เกือบเจ๊งเนี่ยครับ อ๋อนี่ครับ เกือบเจ๊งครับผมแฟรนไชส์
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นแบบเกือบเจ๊งคาเฟ่ไปแล้ว
ถ้ามีคนสน เกือบเจ๊งคาเฟ่ไปแล้ว
ใช่ครับผม จะมี
ถ้ามีคนสนใจครับ อยากจะมาเรียนรู้เรื่องการชงกาแฟ อยากจะมาซื้อแฟรนไชส์อยากมาชมวิธีการ
อ๋อ
ผลิตสามารถติดต่อได้ไหมครับ
สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0825939378 ครับผม
ครับผม ครับผมติดต่อใครครับผม
ติดต่อผมนะครับชื่อต้นครับผมน้องต้นน้องต้น
ติดต่อคุณต้นนะฮะเนี่ยคุณต้นเกือบเจ๊งครับ
<laughs>
ต้นเกือบเจ๊งนะฮะตอนนี้
ครับผม
ถ้าใครสนใจที่อยากเรียนรู้การทำกาแฟมอคคาพอตนะฮะที่ลงทุนขั้นต่ำแต่ว่ารายได้ไม่ธรรมดาเพราะว่าที่ผมเคยมาก็โอ้โหวันหนึ่งก็60 ถึง 100 แก้วนะฮะไม่ธรรมดานะครับสำหรับการเปิดร้านแบบนี้นะครับ
ครับ
คุณสวัสดีใครเนี่ยผมเกือบเจ๊งเนี่ยผมดูเกือบเจ๊ง <laughs> สวัสดีครับ
เอ้า สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเล้งครับผม
ชื่อน้องเล้งนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็คือปัจจุบันเปิดร้านอะไรอยู่ครับเนี่ย
เราเปิดร้าน ร้านขายเบียร์วุ้นนะครับ
ร้านขายเบียร์วุ้นครับผม
หลักๆเปิดไว้กินเองครับ
ครับ location ที่ไหนตรงนี้ครับผม
location ที่นี่นะครับเส้นหนองเรือบ้านแท่นนะครับ
ครับผม
ที่นี่เราขาย ผลิตภัณฑ์ในราคาที่ย่อมเยาเพราะเรา
ครับ
เน้นกินเอง
ครับผม
ถ้าเกิดตั้งราคาแพงปุ๊บเราก็จะเจ็บตัวฟรีๆนะฮะเปิดหน้าร้านไว้เพื่อ
ครับ
รองรับ เพื่อนๆทีมงานหรือว่าพี่ๆน้องๆคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับบรรยากาศชิลๆครับสบายๆมีต้นไม้มีร่มไม้นะครับ ขออย่างเดียวครับอย่าทำลายต้นไม้ผมแค่นั้นพอครับ
<laughs> โอเคครับ อันนี้ก็คือเป็นร้านใหม่ครับ ขายหนูคู่กับเบียร์นะฮะ
ครับผมเดี๋ยวต่อไปมาเจอเมนูหนูอบโอ่งนะครับ
<laughs> อ่า
หนูอบโอ่งคู่กับเบียร์เย็นๆสักกระป๋อง
โอเค ครับผมเยี่ยมครับ
นะครับ
ครบหรือยังไงหนูยังไม่ได้หมักเลยเมื่อกี้เลย
หนูก็ยังไม่ได้หมัก
ยังสิ
เอาละคืออะไร จะไปกับท่านเดี๋ยวปูบอยู่
บ้านดินเนาะ สองคือต้องห้อยหางติดกับตัวนี้ครับติดมาได้ ต้องรู้กันนะครับติดไม่ได้ หางต้องทับมาข้างหน้านะครับแล้วสองก็คือ หนูนี้เป็นหนูไซส์ใหญ่นะครับก็คือในการเสียบอะครับในการเสียบด้านหน้านะครับเสียบด้านหน้าเฉียดหนังเข้ามาใช้ตัวนี้เป็นตัวเกาะ เฉียดด้านหน้านะจะเสียบด้านหลังเพราะว่าอย่าให้มันโดนหนังมันจะหนังไม่สวยเสียบด้านหน้าเอานะครับแล้วก็เอาตัวนี้เกาะตรงกระดูกขึ้นมามันก็จะโอเคมากๆนะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้ครับมันสามารถแบบนี้ ตัวนี้เป็นรุ่นไซส์ใหญ่ทั้งหมดเราจะใส่นี้ไม่ได้มันจะตัวเล็กเราต้องกางนี้ครับกางออกมาก่อน
อืม
ยิ่งตัวใหญ่ก็ยิ่งกางให้มันใหญ่
อืม
คือให้มันเราร่วมมือกันแล้วเราร่วมมือกันแล้ว
สิได้ไปแพ็คส่งให้เขาอีกได้อนี่
ฮะ
แพ็คส่งให้เขาอยู่ไอ้อุทัย
คือกูไทย
จ้า
ครับผม นี่มันหมูหันชัดๆ
XXL เด้
ลองเทียบกันดู อันนี้เทียบกับ L
คือครับเนาะประมาณนั้นหมักจะเข้ากันถ้าให้เข้ากันดีก็ใช้เวลา1 คืนนะครับตอนเช้าถึงมันยุ่ยๆหน่อยมันต้องกินปลาละอาปลาแดกอะครับโดนๆมันจะแสบ เกือบเน่าอ่ะจะแสบ
เข้าเนื้อเข้าเนื้อ
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับที่ทำให้กินวันนั้นแต่ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย ทุกอย่างครับมันขึ้นอยู่กับ วัสดุที่เราใช้มันต้องใช้เรามาคุยกับเจ้าของร้านสักหน่อยครับคือสองคนมาเจอกันได้ไงครับเนี่ย
อ้าว
อ้าว
ชิบหาย ก็เริ่มแรกนะครับเริ่มแรกลาออกจากงานเพื่ออยากมาเปิดร้านกาแฟ
ครับผม อ๋อ
มาเปิดอยู่ตรงข้างร้านเบียร์แกนี่แหละ
ครับผม
ก็เลย รู้สึกว่าแกก็เลยไปคุยด้วย
ครับผม
เลยว่าถูกคอกันก็เลยว่าตกลงมาร่วมธุรกิจกัน
ครับ อ๋อตอนแรกคุณรู้สึกคุยเห็นกับเขารู้สึกไงครับผม
คือจริงๆแล้วโปรเจกต์ที่มันโปรเจกต์ที่จะทำมาหากินอยู่หน้าบ้านเนี่ยผมคิดมานานนั่นแหละเพียงแต่ว่า เราเองยังทำงานประจำอยู่
ครับ
เราเองอยากจะทำเหมือนน้องเขา แต่ถามว่าด้วยสภาวะสังคมทุกวันแล้วก็ครอบครัวเราก็มองว่าเฮ้ยน่าจะยังไม่ work เท่าไหร่ที่เราจะต้องมาทำแบบนี้แต่พอดีมาเจอคนที่มีแนวความคิดเหมือนกัน
โอเคนี่
แล้ว เขาทำได้ในสิ่งที่เราอยากจะทำเราก็เลยเจียดเวลามาคุยกันเจียดเวลามาสัมผัสเจียดเวลามาช่วยเขาแล้วก็หาทางออกร่วมกันว่าเราจะทำยังไง
อืม ครับ ที่ยังไงถึงอยากมาทำธุรกิจของตัวเองครับ
คิดว่าในทำในสิ่งที่ตัวเองรักมันมีความสุขแล้วครับ
อืม
ก็คือความสุขของเราในการชงกาแฟ ครับผมในการทำกาแฟให้ลูกค้ากิน แล้วก็พอทำไปเรื่อยพอมีลูกค้าประจำมันก็ไปไหนไม่ได้แล้วครับตอนนี้
อืม อ๋อ โอเคครับคือกาแฟที่ลงทุนก็คือลงทุนค่อนข้างต่ำนะครับเนาะ
ใช่ครับ
ลงทุนต่ำไม่พอแล้วก็ ดูแล้วก็คือทำแบบมันมีเสน่ห์ในตัวของมันผม
ใช่ครับ
ยังชอบเลยครับ
ครับ
มีอะไรจะแนะนำกาแฟเกือบเจ๊งไหมครับมีเอกลักษณ์ของเอกลักษณ์ยังไง
เอกลักษณ์นะครับผมก็น่าจะเป็นพ่อค้าแหละเนาะ
อืม
เออพ่อค้าหล่อ
จริงๆครับใช่
พ่อค้าอาจจะไม่ได้หล่อ
<laughs>
<laughs> แต่หยอกมวล <laughs>
แต่ยอกมวนคิดยังไงถึงตั้งชื่อเกือบเจ๊งครับ
แรกๆเลยนะครับอยากให้ลูกค้าครับกินกาแฟดีในราคาที่ถูก
อ่า
โดยที่การแบกภาระก็จะเป็นเจ้าของร้านเอง
อือฮึ
ก็เลยตั้งเพราะว่าตอนแรกเนาะโปรโมชั่นเปิดร้าน20
เออ
บาทต่อแก้ว
ครับผม
ใช้แก้วใหญ่แก้วใหญ่ของ แบรนด์ดังๆทั่วไป
ครับผม
ก็เลยว่าโอ้พอกาแฟเราก็รับมาแพงอยู่แล้ว
อืม
ครับผมแต่ว่าอยากขายถูกก็เลยตั้งชื่อว่าเกือบเจ๊งเกือบไม่รอดเหมือนกัน
ครับผม โอเค
แต่ว่าก็รอดมาถึงทุกวันนี้
อือฮึ
ครับทางนี้รบกวนแนะนำชื่อหน่อยครับชื่ออะไรครับผม
ครับ ชื่อเล้งครับชื่อเล้งตอนนี้ก็ทำงานอยู่บริษัท เอกชนแห่งหนึ่งนะครับก็ เวลาเลิกงานมาตอนเย็นก็จะมาเปิดร้านบาร์เล็กๆหน้าบ้านของตัวเองส่วนหนึ่งก็มานั่งจิบด้วยมานั่ง relax ด้วยแล้วก็นั่งคิดอะไรที่มันเป็น เรื่องของอนาคตที่เรามองว่าเราอยากจะให้มันเกิดในพื้นที่ตรงนี้บ้าง
ครับมีอะไรจะแนะนำท่านผู้ชมไหมครับ
ผมมองว่า หลายๆคนที่ยังทำงานประจำสำหรับแนวคิดของผมคือเริ่มเถอะครับเริ่มทำในสิ่งที่อะไรก็ได้ที่ มันได้นับหนึ่งนะครับ นับหนึ่งแล้วมันจะเห็นก้าวต่อไปก้าวต่อไปก้าวต่อไปเรื่อยๆอย่ารอจนกว่าจะพร้อมเพราะคำว่าพร้อมมันไม่เคยมีในโลก
เยี่ยมครับผมชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ
ชื่อต้นครับผม
ครับ
ครับผมเป็นเจ้าของร้านเกือบเจ๊งคอฟฟี่ครับผม
ครับ
ครับก็แนวความคิดก็ประมาณเดียวกันเลยครับ ก็เลยคุยกันได้ยาว
ครับมีอะไรจะฝากถึงคนอยากกินทานกาแฟอยากมา
<laughs> อ่า
คอกาแฟต่างๆมีอะไรจะฝากถึงไหมครับ
ก็อยากให้มาลองนะครับกาแฟเกือบเจ๊ง ต่อไปจะมีเมนูเกือบเจ๊งนะครับอยากลองชิมกาแฟใหม่ๆ ทำเอง ให้ลูกค้าทำเองด้วย
ครับผมอยากให้แบ่งปันประสบการณ์มากกว่าว่า
ใช่ครับ
คือมันมีคนกว่าตอนนี้คือการเปิดร้านกาแฟมีคนใฝ่ฝันเนาะหลายๆคนไม่กลุ่มวัยรุ่นใช่ไหมครับที่เพิ่งแบบอยากมีอาชีพเนี่ยมองอะไรไม่เจอก็หากาแฟก่อนนะครับ
อ่า ครับผม อืม
ร้านกาแฟไม่ใช่ว่าสำเร็จทุกร้านนะครับเจ๊งก็มีนะครับ
ครับผม
ขายดีก็มีนะครับ
ครับ
แต่ว่าในคอนเซปต์ตอนนี้ก็คือ มีอะไรจะฝากถึงคนที่อยากขายกาแฟไหมครับ
ก็คือเราต้องรักมันก่อนแล้วก็เรียนรู้ว่ากาแฟคืออะไร นมแต่ละตัวที่ใช้แล้วก็ ทุกอย่างมันต้องลงตัวครับผมแล้วก็การให้ ให้มากกว่าที่เราจะได้รับ
อืม
ใช่ครับให้เขาได้กินในสิ่งที่ดีในราคาที่ถูก
ครับ ครับมุมมองทางการตลาดเราคิดยังไงครับผม
สำหรับผมมองเรื่องของการตลาดเป็นเรื่องท้าทายนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งที่แปลก และยังไม่มีมองหาในสิ่งที่มันไม่มีเพื่อจะให้มันมี นะครับยิ่งโลกโซเชียลทุกวันนี้โลกใบนี้มันแคบลงเยอะผมว่าการตลาดทุกวันนี้ มันเป็นเรื่องจำเป็นและก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากที่จะทำให้คน สำเร็จได้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาในชีวิตเราหยิบมันไว้ก่อน อย่าปล่อยโอกาสให้มันผ่านไป
ครับผมพี่ครับผม
ก็ อย่างที่ว่าครับอะไรใหม่ๆเราก็ต้องอยากลองธรรมดาครับผมมันก็คือโอกาส อย่างน้อยก็ได้ลงมือทำครับผมจะรู้ว่าจะเจ๊งไม่เจ๊งหรือว่าจะเป็นเกือบเจ๊ง
อืม เส้นทางนี้เป็นถนนเส้นไม่ได้เส้นใหญ่เส้นเล็กๆนะครับแต่ว่ามองเห็นโอกาสเนาะที่ว่าจะขายได้บางคนก็เอ้ยแบบนี้คนจะมาซื้อเหรอคนจะมาใกล้เหรอ
ครับ ใช
เป็นกาแฟแบบนี้คนร้านกาแฟก็มีเปิดแบบโอ้โหผมมานี่ก็เกือบ10
่
ล้านครับ
ครับ
ครับ
ห่างๆจากเนี่ยครับแล้วจะมีคนมาเหรอแล้วคิดยังไงถึงมาขายไม่ได้คิดกลัวตลาดตรงนี้เหรอครับ
ไม่กลัวครับบอกเลยว่าไม่กลัวถ้าเราทำอะไรที่มันแปลกแหวกแนวคนเขาก็อยากจะลองพออยากจะลองแล้วทำยังไงให้เขาติดใจ
อืม ครับผม
ครับผมธุรกิจหนูก็เหมือนกัน เป็นอยู่เส้นนี้ไม่มีเลย
ครับ
แล้วก็ทำยังไงให้มันแตกต่างจากที่อื่น
ครับพี่เล้งมั่งครับคิดยังไงถึงว่าเปิดร้านเบียร์
จริงๆแล้วผมมองว่าธุรกิจของผมเริ่มต้นจาก สิ่งที่เราชอบ
เออ
โดยปกติเราก็เป็นคนชอบดื่มอยู่แล้ว
ครับ
พรรคพวกเยอะเพื่อนเยอะแล้วเราเติบโตมากับสิ่งเหล่านี้แล้วเรามองว่า จริงๆในวง สนทนาเหล่านี้มันให้ไอเดียให้อะไรกับเราเยอะมากเริ่มต้นจากการชอบอย่างที่น้องเขาพูดเมื่อกี้ เราต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบพอเราชอบแล้วอ่ะมันจะดึงดูด
ครับ
คนที่มันเหมือนกับเราเข้ามาหาเรา
อืม ครับ
แล้วมันก็จะได้แลกเปลี่ยนกันจากคนที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง พอได้มาคุยกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเขาก็จะเริ่มเข้าใจเพราะผมมองว่าไอ้กลุ่มคนเหล่านี้มันคือกลุ่มคน
ครับ
5% ของโลกใบนี้ที่แนวความคิดที่แตกต่างกับคนอื่นจะหาคนคุยด้วยลำบาก
อืม ครับ ผม
มันก็เลยจะทำให้พวกเราเนี่ยพอมาปุ๊บมาเจอผมมาเจอต้นเริ่มมาแล้วก็จะมาเจอเริ่มมีหนูใหญ่ชัยภูมิมาพูดจาคล้ายๆกันเอ๊ะยังไง
อืม
ยังไงมันจะมีแล้วมันก็จะเริ่มมีคนกลุ่มคนเหล่านี้ครับที่จะเข้ามาในชีวิตพวกเราซึ่งมันจะมาเกื้อหนุนกันผมมองอย่างนั้นธุรกิจเรา
ครับ
จะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ผมมองว่า คนที่เพื่อนเยอะเท่านั้นแหละถึงจะสำเร็จ
อืมเยี่ยมครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมมองเห็นก็คือเราใช้พื้นที่บ้านเราเนาะให้เป็นประโยชน์นะครับเปลี่ยนบ้านเป็นร้านค้าแล้วก็เป็นที่พักผ่อนของเราด้วย
ครับ ครับ
ผมว่าเป็นอะไรมันเป็นแนวคิดที่ดีนะครับเราก็คือมาอยู่บ้านแทนที่เราจะไปกินเบียร์ที่อื่นกลับมากินที่ร้านตัวเองอย่างน้อยเมียก็เห็นเราอยู่ <chuckles> ครอบครัวเราก็เห็นเราอยู่
ถูกต้องครับ อาจจะมีบ่นบ้างแต่ก็
มีบ่นบ้าง
มาพอดี
เราทำงานนะเราทำงานนะ
มาทำงานเราทำงานผมมองว่าต้นทุนเราน้อย
<laughs> ครับผม
เราก็เลยสามารถที่จะให้ได้มากกว่า
ครับ
เราแค่ออกแรงต้นทุนอย่างน้องต้นเนี่ยเริ่มต้นธุรกิจด้วยเงินหลักพัน
ครับ
ซึ่ง ถามว่าหลายๆคนมันไม่ได้ไกลเกินเอื้อมเลย
ครับ
ครับเริ่มต้นด้วยเงินหลักพันแล้วทำในสิ่งที่เราชอบ
ครับ
แล้วก็ให้ก่อนเพื่อที่จะได้รับคืนให้จนตัวเองเกือบจะเจ๊ง
เออ
อา
ให้ไปเรื่อยๆให้ไปเรื่อยๆจนทุกคนรู้ว่าของที่เขาให้น่ะของดีราคาถูกมันมีอยู่ในโลก เสร็จแล้วคนก็จะเริ่มกลับมาหาเรากลับมาหาเรา
โอเค เริ่มไหลแล้วเริ่มไหลแล้วโอเค อยากให้ฝากถึงร้านของเราหน่อยครับท่านผู้ชม
ก็ร้านของเรานะครับตั้งอยู่ เส้น หนองเรือบ้านแท่นนะครับออกมาจากไฟแดงหนองเรือประมาณกิโลนิดๆนะครับอยู่ขวามือก็สัญลักษณ์หน้าบ้านของเราที่เจอก็คือเจอร้านกาแฟ แบบ บ้านๆอันหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
ใช่
แล้วก็จะมีป้าย บอกหลายๆอย่างมี ร้านที่สไตล์แบบอินดี้ทำมาจากดินทุกก้อนปั้นเองกับมืออะไรประมาณเนี้ยอยากให้มาสัมผัสสำหรับคนที่อยากจะลอง
ครับ
คือไม่รู้แหละเราไม่มีความรู้เรื่องกาแฟเลยแต่เราอยากจะลองว่าเฮ้ย เปิดร้านกาแฟจะต้องทำยังไงอุปกรณ์พวกเนี้ย มันราคาเท่าไหร่ แวะเข้ามาคุยกันครับผมเชื่อว่าแวะเข้ามาแล้วคุณจะได้มากกว่ากาแฟหนึ่งแก้วคุณอยากจะลองทำเดี๋ยวเราจะให้คุณลองทำอร่อยไม่อร่อยอันนั้นขึ้นอยู่กับคุณแหละแต่ผมเชื่อว่า
ครับ
กาแฟที่เกิดจากความตั้งใจของเราอ่ะ มันย่อมจะมีรสชาติที่มันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่ดีซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องดีวันนี้มันอาจจะเป็นรสชาตินี้วันหน้า มันก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งซึ่งเราก็จะได้ทดลองไปเรื่อยๆคุณไม่ต้องลงทุนคุณมาที่นี่ คุณจะได้เราไม่ได้ขายแค่กาแฟแต่เราขายความรู้เรื่องการชงกาแฟ คุณอยากจะไปเปิดต่อมาคุยกันแล้วเราจะต้องทำยังไงอาจจะมีพี่ต้นเขาไปประกบเลยเพื่อให้คุณเป็นก่อน ใช่ไหมฮะ จน วันหนึ่งเราอาจจะเป็นเครือข่ายที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่ในอนาคตแล้วเราจะมาเกื้อหนุนกันแล้วทุกคนอยู่ได้ผมมองอย่างนั้น
อืมโอเคครับผมทางนี้ครับมีอะไรจะฝากถึงร้านไหมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรจะฝากถึงร้านไหมครับ
ก็ <laughs> น่าจะหมดแล้วนะครับสิ่งที่คนพูดไปเมื่อกี้ ก็ตามนั้นแหละครับผมเราอาจจะมาเป็นครอบครัวเกือบเจ๊งด้วยกัน
โอเค
ครับผม
แล้วตอนนี้ครับคิดยังไงถึงเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับเอาหนูอบโอ่งมาขายครับ
ผมคิดแต่ว่ามันคือสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ความท้าทายใหม่ๆที่ต้องลอง
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้ด้วย